สวัสดีค่ะพี่ๆม.3 ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูเกศรานะคะ อันนี้ก็เป็น ชิ้นงานที่2ของเรานะคะ จากครั้งที่แล้วนะคะเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนานะคะ วันนี้เรื่องศาสนาต่างๆค่ะ พี่ๆทราบไหมเอ่ยว่านอกจากศาสนาพุทธแล้วยังมีศาสนาอะไรอีก พร้อมแล้วเราไปชมคลิปกันก่อนนะคะ ไปเลยค่ะ
ศาสนาพุทธ คริสต์ อิสลาม และพราหมณ์ฮินดู โดยในวิดีโอนี้พี่จะบอกถึงข้อควรจำที่มักจะออกสอบบ่อยๆ รวมถึงหลักคำสอนสำคัญในแต่ละศาสนา ซึ่งถ้าหากน้องๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันที่องค์ประกอบของศาสนากันก่อนเลยครับ องค์ประกอบสำคัญของศาสนามีทั้งหมด 5 องค์ประกอบด้วยกัน 1. คือศาสดา ศาสดาก็คือผู้ที่ก่อตั้งศาสนานั่นเองครับน้องๆ เช่น ศาสนาพุทธก็จะมีพระพุทธเจ้าเป็นศาสดา 2. คัมภีร์ คัมภีร์ก็คือหลักคำสอน แนวปฏิบัติของแต่ละศาสนา เช่น ศาสนาคริสต์ก็จะมีคัมภีร์ไบเบิล 3. ผู้สืบทอดศาสนา ก็คือกลุ่มบุคคลที่สืบทอดศาสนานั้นๆ เช่น ในศาสนาพุทธเนี่ยก็จะมีพระเป็นผู้สืบทอดนั่นเองครับ 4. พิธีกรรม ในแต่ละศาสนาจะมีพิธีกรรมเป็นของตนเอง เช่น ศาสนาคริสต์ก็จะมีพิธีกรรมศีลล้างบาป หรือศาสนาอิสลามก็มีการละหมาด และสุดท้ายเมื่อเรามีพิธีกรรมแล้ว แน่นอนว่าเราจะต้องมีสถานที่ในการประกอบพิธีกรรมนั้นๆด้วย สถานที่ในการประกอบพิธีกรรม และเป็นสถานที่ที่ควรเคารพบูชานี้ เราเรียกว่าศาสนสถานนั่นเองครับ เช่น โบสถ์ วัด หรือสุเหร่า แต่ช้าก่อนพี่มีข้อสังเกตมาบอกน้องๆครับ ในหนึ่งศาสนาเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีองค์ประกอบครบ 5 องค์ประกอบนะครับ เช่น ศาสนาอิสลามเนี่ยเขาไม่มีผู้สืบทอดเหมือนกับศาสนาพุทธที่มีพระเป็นผู้สืบทอด แต่เขาจะมีศาสดา มีคัมภีร์อัลกุรอาน มีพิธีกรรม และมีสุเหร่าหรือมัสยิด ซึ่งเป็นศาสนสถาน ถึงตอนนี้แล้วน้องๆสงสัยไหมครับ ว่าเราจะมีศาสนากันไปทำไม ศาสนามีความสำคัญยังไงล่ะเนี่ย มามาเดี๋ยวพี่จะบอกให้ ข้อแรกเลย ศาสนาเป็นพื้นฐานของกฎศีลธรรมของสังคม ยกตัวอย่างเช่น การขโมยของเนี่ยเป็นสิ่งผิดกฎหมายใช่ไหมมันก็มีรากฐานมาจากการทำผิดศีลห้าในศาสนาพุทธ ว่าห้ามลักทรัพย์นั่นเอง 2. เป็นแหล่งที่ทำให้เกิดศิลปะวัฒนธรรมและประเพณี เช่น ประเพณีทอดกฐินหรือทอดผ้าป่าที่มีมาในสังคมไทยเรื่อยๆตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนี่แหละ และสุดท้ายคือศาสนาเป็นที่พึ่งทางใจ หรือเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตเพื่อทำให้เกิดความสงบสุข เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากได้รู้กันไปแล้วว่าศาสนาเนี่ยมีองค์ประกอบแล้วก็มีความสำคัญยังไงบ้าง ตอนนี้เราจะไปลุยกันที่ศาสนาแรกกันแล้วนะครับ ถ้าน้องๆพร้อมแล้วไปเริ่มกันที่ศาสนาพุทธกันเลย ศาสนาแรกที่เราจะพูดถึงก็คือศาสนาพุทธนั่นเองครับ ศาสดาของศาสนาพุทธก็คือพระพุทธเจ้า และมีคัมภีร์ชื่อว่าคัมภีร์พระไตรปิฎกซึ่งศาสนาพุทธแบ่งออกเป็น2นิกาย ได้แก่นิกายเถรวาทหรือหินยาน เป็นนิกายที่เน้นการปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างเคร่งครัด ได้แก่ ไทย พม่า ลาว ศรีลังกา และอีกนิกายหนึ่งก็คือนิกายอาจาริยวาทหรือมหายาน เป็นนิกายที่ดัดแปลงพระธรรมวินัยบางส่วนไม่ได้เคร่งครัดอย่างนิกายเถรวาท ได้แก่ จีน ทิเบต ญี่ปุ่น เกาหลี ต่อมาในส่วนของหลักธรรมที่สำคัญของศาสนาพุทธนั้นมีเยอะแยะมากมายเลยครับ แต่พี่จะยกตัวอย่างที่สำคัญและมักออกสอบบ่อยๆมาให้ฟังกัน หลักธรรมแรก อริยสัจสี่คือความจริงอันประเสริฐ4ประการ ได้แก่ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค ทุกข์ก็คือสิ่งที่ทำให้เศร้าหมอง เช่น โนบิตะสอบได้10คะแนนโดนแม่ดุตลอด โนบิตะจึงเกิดความไม่สบายใจ เศร้า และก็ร้องไห้ นั่นก็คือความทุกข์นั่นเองครับ สมุทัยคือสาเหตุของความทุกข์ ก็คือสาเหตุของการสอบตก น้องๆคิดว่าการสอบตกเนี่ยเกิดจากอะไรครับ คำตอบก็คือเกิดจากการที่ไม่อ่านหนังสือนั่นเอง นิโรธคือการดับทุกข์ก็คือโนบิตะจะต้องสอบให้ผ่านถึงจะดับทุกข์ได้ และสุดท้ายมรรคคือหนทางหรือวิธีการที่จะนำไปสู่การดับทุกข์ ก็คือโนบิตะจะต้องอ่านหนังสือถึงจะสอบผ่านไม่โดนแม่ดุและก็ไม่เกิดความทุกข์นั่นเอง ต่อมาคืออิทธิบาท4ก็คือธรรมที่ทำให้บรรลุถึงความสำเร็จได้แก่ ฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา ยกตัวอย่างเช่น การที่ใจแอนชอบร้องเพลง
Happy birthday to you มาจะเกิดชิงมาเกิด Happy birthday Happy birthday Happy birthday to ใจแอน อยากจะบอกสักคำนะว่าฉันน่ะรักเธอ ขอบคุณครับขอบ
ดูจากตัวอย่างฉันทะคือความพอใจในสิ่งนั้น เช่น ใจแอนพึงพอใจและก็รักในการร้องเพลงของตัวเอง วิริยะคือความเพียร ถ้าใจแอนอยากร้องเพลงให้เพราะ ก็ต้องหมั่นฝึกซ้อมทักษะต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการร้องเพลง จิตตะคือความเอาใจใส่ ใจแอนต้องเอาใจใส่ จดจ่อในสิ่งที่ทำ ไม่ใช่ซ้อมแป๊บๆก็ไปหาของกิน หรือไปไล่ต่อยโนบิตะ วิมังสาคือการตรวจสอบวางแผนในสิ่งที่ทำ ใจแอนต้องเรียนรู้จากข้อผิดพลาด เรียนรู้ว่าอะไรที่ทำให้ร้องเพลงไม่เพราะ และต้องทำยังไงถึงจะร้องเพลงเพราะ เพื่อนำไปปรับปรุง แก้ไข ทักษะในการร้องเพลงของตัวเองต่อไป หลักธรรมต่อมาก็คือ พรหมวิหารสี่คือหลักธรรมของผู้เป็นใหญ่ ได้แก่ เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา เมตตา คือความปรารถนาดี เช่น ชิซึกะอยากให้โนบิตะได้ดี ไม่เคยคิดร้ายกับโนบิตะเลย ต่อมา กรุณา คือความสงสาร คิดช่วยเหลือให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ ชิซึกะรู้ว่าตัวเองเก่ง ก็สละเวลาเพื่อที่จะติวหนังสือให้กับโนบิตะ ไม่อยากให้โนบิตะได้0คะแนนและโดนแม่ดุ มุทิตา คือความพลอยยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี เวลาที่โนบิตะสอบได้คะแนนดี ไม่ได้0คะแนนอย่างที่เคยเป็น ชิซึกะก็ดีใจกับโนบิตะด้วย และสุดท้ายก็คืออุเบกขา คือการวางใจให้เป็นกลาง สมมุติว่าในกรณีที่โนบิตะสอบไม่ผ่าน ชิซึกะก็ต้องมีอุเบกขา คือต้องปล่อยวาง ทำความเข้าใจว่าตัวเองเนี่ยได้สอนโนบิตะเต็มที่แล้ว แต่โนบิตะอาจจะไม่เข้าใจ ไม่ได้ทบทวนอย่างเต็มที่นั่นเองครับ ต่อมาก็คือศาสนาคริสต์ ศาสนาคริสต์มีพระเยซูเป็นศาสดา และมีคัมภีร์ชื่อว่าคัมภีร์ไบเบิล หลักคำสอนที่สำคัญของศาสนาคริสต์ก็คือ หลักบัญญัติ 10 ประการนั่นเองครับ ศาสนาคริสต์ก็แบ่งออกเป็น 3 นิกายได้แก่ นิกายโรมันคาทอลิก เป็นนิกายที่มีพิธีกรรมเคร่งครัด มีสันตะปาปาเป็นผู้นำสูงสุด ชาวคริสต์ที่นับถือนิกายนี้จะเรียกตัวเองว่าคริสตัง โดยจะแบ่งออกเป็น 2 นิกายที่แยกออกมาจากนิกายนี้ ได้แก่ นิกายโปรเตสแตนต์ ซึ่งกลุ่มที่นับถือนิกายโปรเตสแตนต์จะเรียกตัวเองว่าคริสเตียน และนิกายออร์โธดอกซ์แยกออกมาจากนิกายโรมันคาทอลิกโดยเหตุผลทางการเมืองและก็วัฒนธรรม ศาสนาต่อมาที่จะพูดถึงก็คือศาสนาอิสลาม ตรงนี้พี่ขอย้ำนิดนึงนะครับ และพี่อยากจะย้ำจริงๆ พี่จะย้ำว่าศาสดาของศาสนาอิสลามก็คือพระนบีมูฮัมหมัดไม่ใช่พระอัลเลาะห์นะครับ ส่วนพระอัลเลาะห์ท่านจะเป็นพระเจ้าที่ชาวมุสลิมนับถือครับผม ส่วนคัมภีร์ในศาสนาอิสลามก็มีชื่อว่าคัมภีร์อัลกุรอาน และหลักคำสอนของศาสนาอิสลามก็จะมีหลักศรัทธา 6 และก็หลักปฏิบัติ 5 ในส่วนของนิกาย ศาสนาอิสลามเขาจะแบ่งออกเป็น 3 นิกายเช่นเดียวกับศาสนาคริสต์เลยครับ นิกายแรกได้แก่นิกายซุนนี เป็นนิกายที่ยึดถือคำปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเลยครับน้องๆ โดยเขาจะใช้หมวกสีขาวเป็นเครื่องหมาย ต่อมานิกายชีอะห์ยกย่องอาลี ในขณะที่นิกายซุนนีใช้หมวกขาวเป็นเครื่องหมาย กลุ่มนี้เนี่ยเขาจะใช้หมวกแดงครับ และสุดท้ายก็คือนิกายวาฮาบี เป็นนิกายที่นับถือพระอัลเลาะห์เพียงพระองค์เดียว ไม่มีพิธีกรรมใดๆ นอกจากพระคัมภีร์ จบไป 3 ศาสนาแล้วครับน้องๆ ศาสนาสุดท้ายที่พี่จะพูดถึงก็คือศาสนาพราหมณ์ฮินดู ศาสดาในศาสนานี้ได้แก่3เทพเจ้า ซึ่งก็คือพระพรหมเป็นผู้สร้างโลก พระวิษณุหรือพระนารายณ์เป็นผู้คุ้มครอง และพระอิศวรหรือพระศิวะเป็นผู้ทำลาย ส่วนคัมภีร์มีชื่อว่าคัมภีร์พระเวทนั่นเองครับ ในส่วนของนิกายของพราหมณ์ฮินดูเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น4นิกายครับ เยอะกว่าเพื่อนเลย นิกายแรกคือนิกายพรหมก็ตามชื่อเลยครับน้องๆ นิกายพรหมเนี่ยก็นับถือพระพรหมเป็นเทพเจ้าสูงสุด ต่อมาคือนิกายไวษณพหรือลัทธิอวตารนับถือพระวิษณุ นิกายไสวะนับถือพระศิวะ โดยนิกายไสวะจะมีศิวลึงเป็นสัญลักษณ์ หากใครนึกภาพไม่ออก ศิวลึงจะมีลักษณะแบบนี้ครับน้องๆ และสุดท้ายคือนิกายศักติ เป็นนิกายที่นับถือเทพเจ้าที่เป็นสตรี หรือชายาของมหาเทพ ส่วนหลักคำสอนที่สำคัญของศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็คือหลักอาสมสี่พรหมจารีคือวัยที่กำลังศึกษาเล่าเรียน เรียนจบแล้วก็แต่งงานมีคู่ครอง เรียกว่าคฤหัสถ์พอมีคู่ครองแล้วก็อยากจะออกไปอยู่ป่าหาความสงบ เราเรียกว่าวานปรัตและจนถึงวัยสุดท้ายของชีวิต เริ่มออกบวชบำเพ็ญเพียร เราเรียกว่าสัญญาสี
คลิปจบไปแล้วนะคะ ต้องขอบคุณช่อง YouTube Winner Study ด้วยนะคะ ที่ทำให้เราได้เข้าใจง่ายๆขึ้นนะคะ ในเรื่องศาสนาค่ะ วันนี้ภาระงานของพี่ๆนะคะ เป็นรูปแบบอินโฟกราฟิกค่ะ อินโฟกราฟิกหมายถึงการใช้รูปสัญลักษณ์ต่างๆค่ะ ให้มากกว่าอักษรทำให้ดูง่ายขึ้นและเข้าใจมากค่ะ จากที่พี่ชมคลิปไปนะคะ ให้พี่ๆย่อสรุปทำในรูปแบบอินโฟกราฟิกนะคะ แต่วันนี้ครูมีให้2ตัวอย่างตัวเลือกค่ะ มีแบบวาดเองนะคะ เราก็ใช้จากโทรศัพท์นะคะ ครูมีตัวอย่างให้ดูค่ะ ไปชมกันค่ะ ขอบคุณเพจสังคมสายแบ๊วด้วยนะคะ ที่เอามาเป็นตัวอย่างให้ดูค่ะ มีทางเลือกอีกทางนะคะทำจากในโทรศัพท์นะคะอินโฟกราฟิก ก็เป็นแอปพลิเคชัน Canva นะ ถ้าครูอ่านผิดไงก็ขอโทษด้วยนะคะ อันนี้แอปพลิเคชันนี้นะคะ ที่ครูทำครูจะขึ้นรูปให้นะคะ ครูทำจาก แอปพลิเคชันนี้ค่ะ นี่ค่ะ มันก็ใช้ง่ายอยู่นะคะ นักเรียนลองศึกษาดูทำแบบนี้ก็ได้ค่ะ เมื่อทำครบตามศาสนาที่คุณครูให้ไปแล้ว นักเรียนก็เอารูปภาพมา mix กันได้นะ อันนี้จะใส่รูปได้ใส่อักษรได้ค่ะ ทำอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่นะคะ นักเรียนถนัด ทางด้านการวาดรูปด้วยการใช้มือเราเอง หรือว่าใช้กราฟิกจากโทรศัพท์เราก็ได้นะคะอันนี้ครูก็แนะนำแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ โอเคค่ะ ไม่กดถูกใจครูไม่ว่า ไม่กด Subscribe ครูไม่โกรธ แต่ได้โปรดส่งการบ้านครูเถิด สวัสดีค่ะ